ธารน้ำแข็งทั่วโลกกำลังละลายอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าดวงอาทิตย์จะหายไปแล้ว นักวิทยาศาสตร์กำลังส่งสัญญาณเตือนภัย ความผิดปกติของสภาพอากาศตอนนี้ถึงจุดวิกฤตแล้ว สาเหตุของเรื่องพวกนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่เหล่านักวิจัยก็ยังคงทำงานต่อไป พยายามหาวิธีหยุดเหตุการณ์ทำลายล้างนี้ให้ได้
ทำไม Sprunki ถึงแห่กันมาเยอะจังเลยอ่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย ต้องตามเข้าไปแล้วล่ะ
หนูเห็นอะไรล่ะ Angelina
พ่อคะดูนี่สิ
นั่นอะไร เออ เออ นั่นมันอะไร Angelina
หมายความว่าไง Sprunki ไงพ่อ
และทำไมพวกเขาถึงมาอยู่บนสะพานของเราอะ
ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเถอะนะ
ไม่ดีกว่าพ่อว่านั่งดูอยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่า พวกมันดูแปลกๆเหมือนโดนสะกดจิตหรือเป็นซอมบี้เลย
นั่นมันคืออะไร The Sun อย่างนั้นเหรอ
คุณดวงอาทิตย์นั่นใครดวงอาทิตย์ที่อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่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 พ่อคะดูสิ
ฮะน้ำเย็นแข็งเลยพวกมันจะทำอะไร
เหมือนพระอาทิตย์กำลังสะกดจิตเจ้า Sprunki อยู่เลยอะ
ใช่ ดวงอาทิตย์นี่แอบร้ายกาจนะ พ่อดูข่าวมาเขาบอกว่าดวงอาทิตย์เหมือนจะหายไปเลย แต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่นี่แล้วธารน้ำแข็งก็กำลังจะละลายพ่อไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ไม่นะ The Sun เธออย่าทำแบบนั้นนะไม่อะ
น่ากลัวชะมัด ดูสิดวงอาทิตย์โกรธเขาแล้วอะ
ทำไมคุณพระอาทิตย์เขาทำแบบนั้นล่ะคะพ่อ
นั่นสิเขาละลายไปเลยไหมดวงอาทิตย์ส่องใส่เขา นั่นอะไรเขาหายไปเลย หายวับไปกับตาเลย
พ่อถ้าเราสังเกตดีๆเจ้าพวกนั้นคือเด็กทารกนะ
เด็กเหรอพ่อไม่รู้เลย Angelina พ่อไม่เข้าใจ Sprunki เลยสักนิดนั่นตัวน้ำเงินชื่ออะไรนะ
นั่นคือ Sky ทำไมพวกเขากระโดดลงไปในน้ำล่ะ
นี่ทุกคนมี Sprunki ตัวโปรดกันไหมเขียนชื่อตัวโปรดของหนูในคอมเมนต์เลยเช่นตัวที่หนึ่งพ่อชอบตัวนี้ตัวที่สองตัวนั้นน่ารักและตัวที่สามหรือตัวอื่นก็ได้
พ่อคะหนูชอบ Tunner มากเลยเขาน่ารักสุดๆไปเลยนะ
แล้วตัวไหนคือ Tunner ล่ะ
ที่ใส่หมวกสีน้ำตาลน่ะ
อ๋อตัวที่ใส่หมวกทรงกรวยนั่นใช่ไหมพ่อเห็นแล้วหล่อจริงๆ
ทำไมถึงไม่ยอมโผล่จากน้ำสักทีให้เป็นห่วงจังเลยอะ
พ่อไม่รู้น้ำเย็นจัดเลยตอนนี้เป็นฤดูหนาว
วันนี้เรียจะกระโดดแล้วอ่ะ
เธอเป็นสีเขียวสวยมากกระโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ โอ้พระเจ้าทำไมพวกเธอถึงได้ทำแบบนี้ทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่าอ่ะทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่แล้วทำไมถึงต้องกระโดดลงน้ำด้วย
โอ้ไม่โจนาเขาเขาจมน้ำหรือเปล่า
งั้นก็ปล่อยให้เขากระโดดลงเถอะลูก
ไม่
ลูกจะไปไหนเนี่ย Angelina
ไม่
จะไปไหน
หนูจะไปช่วยเขา
รีบแต่งตัวนะหนาวจนตัวสั่นแล้ว
มันไม่ทันแล้วนะพ่อ พ่อคะ
เร็วเข้าลูก แต่ระวังอย่าเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นะลูก
พ่อคะพ่อถ่วงเวลาคุณพระอาทิตย์ได้ทีนะ
โอเคตอนนี้ Tunner ยังไม่ได้โดด
นี่อย่านะอย่ากระโดดเชียวนะฉันรักเธอ
หยุด หยุดนะ Tunner เฮ้ยดวงอาทิตย์ดูนี่รับไปซะ
ไม่นะพ่อมันโกรธแล้วอ่ะ
เฮ้ยดวงอาทิตย์มาไล่จับพ่อสิ
โชเนอร์มานี่เราเข้า
จะทำไงต่อดวงอาทิตย์ ทำไมเอาแต่จ้องล่ะมาสิมาไล่จับพ่อสิถ้าพ่อขับรถหนีเธอจะตามทันหรือเปล่า
โชเนอร์เธอคือตัวโปรดของฉันนะกลับมานี่เร็ว นั่นฉันเหรอ ใช่นี่เธอไง ไม่นะโชเนอร์ไม่ เฮ้ยเธอไม่ใช่ทารกแล้วเธอโตแล้วนี่นะฉันโตแล้วแต่ว่าหนาวจังถ้าอย่างงั้นก็ขึ้นมาเถอะนะเร็ว
เฮ้ยดวงอาทิตย์พ่อไม่กลัวแกหรอกพ่ออยากรู้ว่าทำไมแกถึงดัน Sprunki ทั้งหมดลงไปในน้ำเย็นๆนี่
พวกเด็กนั่นมันบ้าเกินไปฉันเลยดันพวกมันลงน้ำให้มันได้กลายเป็น Sprunki ตัวโตซะ
สปรังกี้โตหมายความว่าไงพวกมันเป็นใครพูดอะไรของแกเนี่ย
เป็น Sprunki ตัวโตที่ไม่กวนเหมือนพวกเด็กนั่น
แต่แกทำพวกมันจมน้ำอ่ะตอนนี้ฤดูหนาวแล้วน้ำก็เย็นมากด้วย
พวกมันไม่จมน้ำหรอกแค่ติดอยู่ที่ไหนสักแห่งต้องช่วยดึงออกมาเท่านั้นฉันไม่ได้อยากทำร้ายใคร
งั้นก็โล่งใจหน่อยนะดีจริงๆงั้นพวกเราก็ไปช่วยพวกมันกันเถอะ
ใช่ช่วยฉันด้วยนะมนุษย์
โอเคพ่อชื่อว่าพ่อไรมิกนะ พวกเรารีบไปกันเถอะ
ดีเลยพ่อไรมิก
เฮ้ยเธอโอเคแล้วใช่ไหม Tunner ใช่ฉันโอเคแล้วขอบคุณนะแล้วทำไมผู้ Sprunki แล้วก็เธอกลายเป็นทารกไปได้ นั่นเป็นฝีมือชั่วร้ายของเจ้าแบล็ก มันใส่ยาพิษในเค้กที่เรากิน ว้าว
โอ้ดีจังเลย
น่ากินจังเลย กินกันเลยโอ้ฉันชอบจังเลยล่ะมากินกันเถอะเร็วเข้าพอเรากินเข้าไปเราก็กลายเป็นทารกกันนะ เราเป็นทารกแล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรเองได้เลยแบล็กผู้ชั่วร้าย เราเสียงดังมากก็เลยทำให้คุณพระอาทิตย์โกรธแล้วเขาก็เลยพาเราไปที่ทะเลสาบเพื่อล้างคำสาปแล้วก็ยาพิษนั้นน่ะนะ มันอาจจะดูโหดร้ายแต่ว่าเขาจริงๆแล้วช่วยเราอยู่นะ จริงๆนะ Angelina เธอเชื่อฉันสิเขาไม่ได้ทำร้ายเราหรอกจริงนะแล้ว Sprunki ตัวอื่นๆล่ะไม่เห็นจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยเขาหายไปไหนอ่ะเรื่องนั้นฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันเออมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยแล้วคุณพ่อที่หายไปไหนอ่ะคุณพ่อที่เขาไล่ตามพ่อไปอ่ะนะพ่อ คุณคุณพ่อที่ก็มาเฮ้พ่อ ไปกันเถอะ Tunner โอ้ยอะไรวะนั่นโอ้พ่อคะ
อะไรนะ ดูตรงไหนล่ะ
พ่อดูบนท้องฟ้านั่นสิ
ท้องฟ้าเหรอ นั่นมันอะไรอ่ะ
พ่อคะนั่นมันตัวอะไรกันน่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะดูนั่นสิ
ฮะไปไหนแล้วอ่ะ
มันบินหนีในพริบตาเลยใช่ ยู เอฟ โอ หรือเปล่า
มันเร็วมากเลยอะพ่อจับภาพได้หรือเปล่า
เปล่าแล้วลูกล่ะ
ไม่หนูไม่ได้ถ่ายอะ
งั้นก็คงจะมีคนอื่นถ่ายไว้ให้แล้วแหละข่าวน่าจะมีให้ดูแน่ๆ
เออก็จริงอะ
พวกแกอยู่ไหนกันเอาของแองเนสกลับมาเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้รีบไป
Mocha, Mocha, Drusilla.
พ่อพ่อเห็นอะไรหรือเปล่าตัวเหลืองๆเมื่อกี้อะ
เออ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 มีคนแปลกๆกำลังวิ่งไล่ตามเรามา
ฮะใครนะ พ่อเฮ้ยมันมาแล้วค่ะพ่อ
มินอะไรนะ
มินเนี่ยนส์ไงคะพ่อ
พวกนั้นใครล่ะลูกแล้วเขาต้องการอะไร
หนูเองก็ไม่รู้ไปเราเข้าไปฟังกัน
มินเนี่ยนจากเรื่อง Despicable Me เหรอ นั่นการ์ตูนนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ยหวัดดีมินเนี่ยน
มินเนี่ยน ทุกคนเออมินเนี่ยนพวกนายมาจากไหนอ่ะพวกนายไม่ใช่ของจริงนี่ กล้วยเหรอ <laughs> พ่อไม่มี น่ารักจังเจ้าตัวเล็ก
มาสู้กันเลย
สู้ พวกเขาอยากจะสู้กับพ่อเหรอลูก <laughs>
พ่อลาก่อนนะพ่อหนุ่ม มินเนี่ยนจะทำแบบนี้ได้ไงอะ นี่เธอพูดเรื่องอะไรของเธอจะไม่เข้าใจเลยหมายความว่าไง
มานี่เดี๋ยวนี้นะ
พ่อทำอะไรของพ่อนะ
เดี๋ยวพวกเขาจะรู้ซึ้งถึงความรู้สึกที่เล่นกับพ่อแล้ว กลับบ้านกันเถอะ
นี่พ่อเขาจะรอดไหมอะ
อืมแน่นอนน่าจะยังมีชีวิตอยู่ พ่อว่าพ่อคงไม่ได้เตะเขาแรงไปหรอกใช่ไหม
หนูก็ว่างั้น
ไปเถอะพ่อจะทำของอร่อยให้ลูกกินเอา นี่นี่ทำอะไรอยู่อะ
พ่อพ่อคะมันตกลงไปแล้วเหรอ
เออเออเขาโอเคนะดูสิ
พ่อคะเราจะทำยังไงกันดีอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวพ่อจะไปปิดหน้าต่างอีกบานหนึ่งแล้วกัน
อ๋อแต่แต่ว่าพ่อคะ
อะไรมีอะไรเกิดขึ้นล่ะลูก
ทำไมเราไม่ไปคุยกับเจ้ามินเนี่ยนส์กันล่ะคะ
แล้วจะคุยอะไรกับพวกเขาล่ะลูกโอเคหน้าต่างบานนี้ปิดแล้ว แกทำอะไรอยู่แองเนสอยู่ไหน ทำไมถึงยังไม่เอากลับมาฉันบอกให้เอาแองเนสกลับมา ฉันโกรธมากเลยนะรีบทำงานเร็วเข้าไปไปพวกมินเนี่ยนมาการโรนี
แต่ว่ามันจับตัวยากมากเลยนะคุณครู
ฉันไม่สนสาบานเลยถ้าไม่เอาแองเนสกลับมาในหนึ่งชั่วโมงไม่มีเจลาโต้ไม่มีปาร์ตี้เด็ดขาด ฮะนั่นเขามาถึงนี่แล้ว อย่าปีนขึ้นระเบียงพ่อมาเด็ดขาด งั้นพ่อควรจะล็อกประตู
พ่อคะเมื่อกี้เสียงอะไรหนูได้ยินมาจากหน้าต่างอะ
พวกเขากล้ามากขึ้นปีนขึ้นมาบ่อยแล้ว
นี่เราไปเดินเล่นกันไหมคะพ่อ
จะกลับไปเจอมินเนี่ยนอีกเหรอ เอองั้นเตรียมตัวนะเราจะไปที่ไกลๆจากที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวสิเราจะไปไหนกันแน่
ก็จะไปที่เมืองอื่นเพื่อพวกมินเนี่ยนจะเลิกตามเราและก็ลืมเราไปสักที
ถ้าเราออกไปเดี๋ยวมันก็เห็นเราแล้วนะ
เราจะออกทางประตูหลังไปเร็วรีบแต่งตัว
ฮะ พ่อพ่อก้มเร็วเข้าเดี๋ยวมันก็เห็นแล้ว
ไอ้นี่เราจะทำยังไงดี แต่พ่อมีรถสองคันนะ เราจะเอารถคันสีขาวนะไปกันเถอะไป เรามาถึงแล้วรีบขึ้นรถก่อนที่พวกเขาจะเห็นเรา โอเคดูเหมือนว่าจะไม่ทันได้เห็นเราเราจะขับออกไปแบบเงียบๆตอนนี้เลย ว่าไงบ้างลูก เพราะว่าเราไปไกลพอแล้วนะพวกเขาคงตามเราไม่ทันแล้ว พระเจ้าเดี๋ยวนะ ทำไมเขาถึงเจอเราได้เราขับมาไกลตั้งขนาดนี้ พวกเขายังตามมาอีก เฮ้ยมินเนี่ยนดูนั่น เยี่ยมเลยเวลาเหลือเฟือวิ่งเลย
พ่อคะมันเรียกหนูว่าเองเนสแล้วมันจะพาหนูไปที่ไหนไม่รู้
แองเนส แองเนสนะอืมเธอเป็นตัวละครในการ์ตูนอ่ะเดี๋ยวนะเธอเป็นลูกสาวของชื่ออะไรนะเอ่อพ่อลืมไปแล้วอ่ะ
ฮะเจ้ามินเนี่ยนนี่นา โหเจ๋งสุดยอดเลย
อุ๊ปส์พ่อก็ไม่แน่ใจว่าทำไมทำงั้นน่ะ โอเคโอเคเรากลับบ้านกันเถอะ เสียงนั่นมาจากไหนนะ Angelina
เสียงเหรอไม่รู้สิ
ไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ เออไม่เป็นไรงั้นกลับกันเถอะ ทุกคนวันนี้แปลกมากแต่อย่าลืมกดติดตามช่อง Anglikosik ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพ่อขอพักก่อน ได้ยินเสียงนั่นหรือเปล่าลูก
ค่ะเมื่อกี้ดังมากเลย
อ๋อใช่
พ่อคะหนูว่ามันเป็นเสียงของเจ้ามินเนี่ยนะคะ
พ่อก็ได้ยินเหมือนกัน แต่เราไม่เห็นพวกเขาเลยพวกเขาจะต้องอยู่แถวนี้แน่ฮะฟังนะ เสียงแพงเลยนะนั่นน่ะ เป็นไง เจอเอ็งเนสลูกฉันหรือยัง ถ้าไม่เจอฉันจะมาหาพวกแกแน่ แกกำลังจะมีปัญหา
Bus. Uh-oh.
ดูเหมือนว่าเขาจะไปแล้วนะ
เฮ้ยทุกคนชอบวิดีโอนี้ไหมมาดูการผจญภัยต่อไปกับมินเนี่ยนส์กันนะ
ใช่แล้วพ่อไรมีกับลูก Angelina Anglikosik เจอกันคราวหน้านะกดติดตามด้วย โอ้กล้องพ่อเสียแล้ว
Trallallero, trallallà.